สวัสดีครับ ต้อนรับเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าสู่สรุปข่าวต้องรู้มื้อเช้า ข่าวเข้มข้นรอบด้านก่อนใคร สรุปข่าวสำหรับคนไม่มีเวลา อยู่กับผมธนัทครับ
และเมเปิลค่ะ สวัสดีเช้าวันทำงานกลางสัปดาห์นะคะ พี่ธนัทคุณผู้ชมทุกคน วันนี้มีหลายเรื่องที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะผลกระทบจากพายุวิภา และสถานการณ์ชายแดนที่ยังคงร้อนระอุ พวกเราขอส่งความห่วงใยไปถึงทุกท่านที่กำลังเผชิญสถานการณ์นี้นะคะ
ใช่ครับ มาเริ่มกันที่พาดหัวใหญ่เช้านี้ รัฐบาลโชว์พลัง ทักษิณนำทัพดินเนอร์พรรคร่วม ประกาศสามัคคีปกป้องอธิปไตย และเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุด วิภาถล่มน่าน น้ำเริ่มท่วมทุ่งนา พระเณรเร่งกรอดกระสอบทรายครับ เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สำคัญเมื่อคืนนี้ครับพรรคร่วมรัฐบาลได้จัดงานเลี้ยงใหญ่ในชื่อ สามัคคีประเทศไทย โดยมีคุณทักษิณชินวัตรและนายกแพทองธารเป็นแกนหลัก บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่น เป็นการแสดงความเป็นปึกแผ่น และความแข็งแกร่งของรัฐบาลครับ
ไฮไลท์สำคัญคือคุณทักษิณขึ้นบรรยายพิเศษเลยค่ะพี่ธนัทท่านย้ำว่ารัฐบาลต้องสามัคคีกันเพื่อความแข็งแกร่ง พร้อมให้คำปรึกษาทุกคน และยังพูดถึงปัญหายาเสพติดที่ต้องเร่งแก้ไขด้วยนะคะ ขณะที่นายกแพทองธารก็กล่าวขอบคุณพรรคร่วม และแสดงความมั่นใจว่าจะสามารถรักษาอธิปไตยของชาติไว้ได้ค่ะ
และแน่นอนครับ เมื่อมีการพาดพิงถึงรัฐบาลชุดที่แล้ว คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ก็ออกมาตอบโต้ทันทีด้วยวลีเด็ดว่า อะไรก็กู พร้อมยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยทำเพื่อคนไทยไม่ใช่เพื่อกัมพูชาครับ
จากเกมการเมืองมาสู่สถานการณ์จริงที่ชายแดนที่น่าเป็นห่วงไม่แพ้กันค่ะ ล่าสุดกองทัพบกได้เชิญผู้ช่วยทูตทหารจาก สิบแปด ประเทศ มาชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง แล้ว เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในเวทีโลก ขณะที่ฝั่งกัมพูชาก็ยังคงปฏิเสธและพยายามผลักดันเรื่องนี้ไปสู่ศาลโลกค่ะ
สถานการณ์ที่ปราสาทตะเมือนธมยังคงตึงเครียดครับ ล่าสุดแม่ทัพภาคที่สองได้สั่งจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชา เหลือไม่เกิน หนึ่งร้อย คนต่อวัน และขู่ว่าหากยังมีการยั่วยุจะสั่งปิดปราสาทชั่วคราว เจ็ด วันทันที ซึ่งเราก็ไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้น อยากให้พี่น้องคนไทยที่เดินทางไปท่องเที่ยวในบริเวณนั้น ใช้ความระมัดระวังและดูแลตัวเองด้วยนะครับ
มาที่เรื่องที่น่าเศร้าและสังคมกำลังตั้งคำถามถึงกระบวนการยุติธรรม คือคดีการเสียชีวิตของน้องเมย ภัคพงษ์ตันกัญญาณ ในโรงเรียนเตรียมทหาร ล่าสุดศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ให้จำเลยซึ่งเป็นรุ่นพี่สองนาย มีความผิดฐานทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย แต่โทษคือจำคุกสี่เดือน ปรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และให้รอลงอาญาสองปีค่ะ
ครับ ซึ่งคำตัดสินนี้ทำให้ครอบครัวของน้องเมยรู้สึกว่าโทษเบาเกินไป และเกิดคำถามในสังคมอย่างกว้างขวาง ถึงความแตกต่างระหว่างกระบวนการยุติธรรมของศาลทหารและศาลพลเรือน โดยคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็ได้ออกมาย้ำว่า ประเทศไทยต้องไม่มีใครตายในค่ายทหาร และต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมของกองทัพครับ
พักเรื่องหนักๆมาที่เรื่องฉาวในวงการผ้าเหลืองที่ยังคงมีอัปเดตต่อเนื่องนะคะ คดีเจ้าอาวาสวัดม่วงที่แจ้งความว่าทองและเงินหาย ตำรวจเริ่มสงสัยว่าอาจเป็นการแจ้งความเท็จ เพราะพบว่าท่านอาจนำทองไปขายเอง ส่วนคดีถิตสริตที่นครสวรรค์ก็มีการตรวจค้นกุฏิและพบโฉนดที่ดินชื่อสีกาเศรษฐินีอยู่ในตู้เซฟด้วยค่ะ
และตอนนี้เรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชน คือสถานการณ์พายุวิภาครับ แม้จะอ่อนกำลังลงแล้ว แต่ยังคงส่งผลให้มีฝนตกหนัก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม โดยเฉพาะที่จังหวัดน่าน ซึ่งตอนนี้ปริมาณน้ำในลำน้ำต่างๆ เพิ่มสูงขึ้นมาก และเริ่มท่วมพื้นที่การเกษตรแล้วครับ
เป็นภาพที่น่าเห็นใจและน่าชื่นชมในเวลาเดียวกันค่ะ ที่วัดพญาภูจังหวัดน่าน พระภิกษุและสามเณรต้องมาช่วยกันกรอกกระสอบทราย เพื่อป้องกันน้ำท่วมวัด พวกเราขอส่งกำลังใจไปให้พี่น้องชาวน่าน และทุกจังหวัดที่กำลังประสบภัย ขอให้สถานการณ์คลี่คลายโดยเร็วนะคะ
ปิดท้ายกันด้วยข่าวดีที่ทำให้คนไทยได้ยิ้มครับ เว็บไซต์ Taste Atlas จัดอันดับ ห้าสิบ เมนูไส้กรอกที่ดีที่สุดในโลก ปรากฏว่าไส้กรอกอีสานของเราติดอันดับที่ ยี่สิบสาม และไส้อั่วติดอันดับที่ สี่สิบเก้า ครับ แสดงให้เห็นว่าอาหารท้องถิ่นของไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง ๆ
และอีกเรื่องเล็กๆที่น่ายินดีคือกรณีโลโก้ซีเกมที่กัมพูชาใช้ผิด ทางคณะกรรมการโอลิมปิกของเขาก็ได้ส่งข้อความมาขอโทษ และแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ถือว่าเรื่องกีฬาแยกออกจากการเมืองค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของสรุปข่าวต้องรู้มื้อเช้าในวันนี้ครับ ข่าวสารยังคงหนักหน่วงรอบด้าน ขอให้ทุกท่านติดตามข่าวสารและใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท โดยเฉพาะพี่น้องในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมครับ
ใช่ค่ะ ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนอีกครั้งนะคะ และขอให้เป็นวันพุธที่ทำงานอย่างราบรื่นและปลอดภัย อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และติดตามพวกเราในทุกช่องทาง วันนี้เมเปิลและพี่ธนัทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ